แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทการไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะกลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบห้า นะคะพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เป็นประจำทุกวันนะคะพี่น้องค่ะนะนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีนะคะชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะพี่น้องจ๋านะเป็นแนวทางเท่านั้นแล้วก็รับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงส่วนใหญ่นะคะอย่าได้ซีเรียสและก็เครียดยึดอะไรให้มันมากนักนะคะบางครั้งก็ทำนายออกมาดีก็ดีใจกันไปเนาะบางครั้งทำนายออกมาไม่โอเคก็เศร้านะคะเพราะว่ามันไม่ดีอยู่แล้วนะทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะพี่น้องขานะอันนี้ไม่ได้เตือนนะเตือนสตินะคะจริงๆรู้กันอยู่นะคะก็คือให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดเนี่ยนะคะก็ รับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงและก็เป็นแนวทางนะเอาอย่างนั้นกันค่ะพี่น้องขานะเข้ามาแล้วป้าหมอก็ขอกำลังใจนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะให้กับช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์ด้วยนะคะพี่น้องคะนะเราก็จะได้อยู่กันได้นะพี่น้องจ๋าเอาละมาดูขออนุญาตจับให้แทนนะพี่น้องทั้งแปดวันเกิดพี่น้องวันอาทิตย์ก่อนนะคะพี่น้องค่ะนะ
มาดูนะคะอ่า
ว่าจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะ อ่า พี่น้องวันอาทิตย์นี่เนราชินีอาทิตย์นะคะแล้วก็ มีความรู้สึกว่าในวันพรุ่งนี้จะต้องเดินทางออกนอกพื้นที่นะคะทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรนะคะหรือไม่ก็ไปแก้ปัญหาไปหาหมอก็ได้นะคะพี่น้องในหกดาบนั้นไม่น่ากลัวนะคะหมายความว่าถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องอะไรมันเริ่มที่จะคลี่คลายไปในทางที่ดีแล้วนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ป้าหมอคิดว่าน่าจะเป็นในลักษณะปัญหาต่างๆหรือไม่ก็สุขภาพไม่ค่อยโอเคถ้าพี่น้องวันอาทิตย์นี่ไปหาหมอหาหมอนะคะก็ ปลอดภัยเอาว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็ดีด้วยในวันพรุ่งนี้ก็ยังคงมีบริวารคนรักนะคะให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันอาทิตย์เป็นอย่างดีละค่ะเนาะไม่ต้องกังวลและยังคงขายของดีอยู่สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรอืม โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะพี่น้องค่ะนะอ่าสำหรับ The Lover ก็คือโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ถ้ามีบุตรมีบริวารก็ดีนะคะพี่น้องเนาะอย่างนี้นะถ้าสมมุติว่าเอ่อมีความรู้สึกว่าเรา น้อยๆกับคนรักอยู่แล้วก็ผันหลังกันสักระยะหนึ่งถ้าขึ้นแบบนี้นี่ก็คือมีโอกาสที่จะทิ้งกันไม่ขาดแล้วก็หวนกลับมาคุยกันเหมือนเดิมนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะโอเคค่ะพี่น้อง
อ่าเอาแบบนั้นกันนะคะพี่
มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างทราบพี่น้องวันจันทร์นะคะอ่าโชคดีในเรื่องของอาหารการกินนี่อย่างนี้นะคะอ่ายังคงมีภาระงานหนักๆลุยๆอยู่นะคะพี่น้องวันจันทร์ก็เหมือนกับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะภาระงานความรับผิดชอบในเรื่องของบริวารแต่ยังไงแล้วก็ยังคงที่จะ มีคนรักมีบริวารนะคะให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันจันทร์เป็นอย่างดีนะคะอ่าอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆประคับประคองนะคะพี่น้องวันจันทร์เนาะนี่ประคับประคองค่อยๆย่องเดินเนาะ ขี่ม้านะแล้วก็ไม่ควบนี่ก็แสดงว่าประคับประคองทุกเรื่องนะอย่างนี้นะไม่ประมาทนั่นเองค่ะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร นะทักพิเศษไม่ค่อยจะดีก็คือเรื่องการเงินละพี่น้องวันจันทร์เนาะมีความรู้สึกว่าฝืดเงินฝืดแล้วก็ฝืดนะว่าอย่างนั้นนะคะอ่าเงินเข้ามาปั๊บนี่อันตรธานหายไปมีภาระที่ต้องใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหนี้สินในเรื่องค่าจ่ายประจำเดือนประจำวันนี่นะและก็มีความคาดหวังว่าจะได้มีโชคมีลาภเข้ามาบ้างนะพี่น้องค่ะเนาะพอพูดถึงเรื่องโชคลาภนี่เขาบอกว่าดวงคนน่ะไม่เหมือนกันนะโชคลาภนี่ขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่สะสมมานะตั้งแต่ชาติไหนถ้ามีแล้วก็ปัจจุบันนี้นะเขาเรียกว่าบุญวาสนาไม่เท่ากันฉะนั้น ในความที่ว่าจะได้เงินมาเนี่ยพี่น้องวันจันทร์ก็จะต้องหนักๆลุยๆคืองานนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะโอเคค่ะและมาดูพี่น้องวันสำหรับพี่น้องวันอังคารวันอังคารนั้นเนี่ยก็อึดอัดเนาะอ่าอึดอัดติดดาบมีทางเลือกหนึ่งทาง
ค่ะ สำหรับอังคารบ้าง
ทางเลือกหนึ่งสองทาง ว่าเอ๊ในวันพรุ่งนี้นี่เราจะตัดสินใจแบบไหนอย่างไรเรื่องอะไรก็ขึ้นอยู่กับเรื่องนั้นนะสมมติมีในลักษณะว่าให้ตัดสินเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งพี่น้องวันอังคาร ก็อย่างที่บอกให้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะคะพี่น้องค่ะเนาะเออและก็ไม่ต้องเสียดายกับสิ่งที่เราได้ทิ้งไปนั่นเองเนาะในวันพรุ่งนี้ นะรอเงินได้เงินนะคะยังมีเงินเข้ามาหมุนเข้ามาให้พี่น้องวันอังคารได้แก้ปัญหานะคะใครที่ติดขัดในเรื่องของการเงินอยู่พี่น้องวันอังคารไม่ต้องกังวลละค่ะในวันพรุ่งนี้ก็มีเม็ดเงินเข้ามาแน่นอนเนาะเออเรื่องของการเงินดีขึ้นและก็ไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร สำหรับ ไพ่ยิปซีทักพิเศษก็ดีนะโชคดีในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะคะนี่อย่างนี้นะคะสี่ สี่ดาบเอ้ยสี่ไม้เท้า อ่าโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องโชคดีในเรื่องของครอบครัวบริวารสำหรับพี่น้องวันอังคารป้าหมอว่าโอเคเนาะในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องค่ะนะค่ะมาดูพี่น้องวันพุธ
วันบ้าง
กลางพุธกลางวันแน่นะคะ
สำหรับ
ตัวตนเป็นพระฤาษี รู้จักที่จะปล่อยวางและเข้าใจชีวิตละนะอ่าแล้วก็มีความคำว่าเข้าใจชีวิตก็คือหลักธรรมะเข้ามานะบอกว่าพยายามนะคะเข้าใจว่าชีวิตของมนุษย์นี่อ่าเวียนว่ายตายเกิดเนาะนี่อย่างนี้นะแล้วก็ มีความทุกข์แล้วก็มีความสุขสลับกันไปนี่แล้วก็รู้จักปล่อยวางนอนนิ่งๆนี่รอโอกาสรอจังหวะคือพี่น้องวันพุธกลางวันนะป้าหมอถือว่าพี่น้องวันพุธกลางวันนะเริ่มดีขึ้นเหมือนกันนะคะนี่อย่างนี้แล้วก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าพี่น้องวันพุธกลางวันยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยให้ความช่วยเหลือพี่น้องเป็นอย่างดีนะคะอย่างนี้นะโดยเฉพาะผู้หญิงนี่และก็ยังคงแก้ปัญหาได้ยังคงควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะอ่าแล้วก็ไพ่ทักนะคะบอกว่ามีโอกาสที่จะเดินทางออกนอกพื้นที่น่ะนะไปทำกิจทำการประสานงานหรือไม่ก็ไปทำงานนะคะนี่อย่างนี้นี่แล้วก็มีความรู้สึกว่าจิตตกจังเป็นห่วงคนข้างหลังถ้าเป็นกรณีนี้หรือไม่ก็ผันหลังให้กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งผันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์ผันหลังให้กับการงานนะคะเออที่ทำอยู่เดิมๆเอออันนี้ก็อยากจะบอกว่าพี่น้องวันพุธกลางวันก็ไม่ต้องไปกังวลเนาะอะไรที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงให้เราคิดบวกเสมอว่าเมื่อเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยโอกาสดีๆรออยู่แน่นอนนะคะให้เราคิดบวกแบบนี้นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ
วันพุธกลางคืนค่ะ
ต่อไปมาดูพี่น้องสาพุธกลางคืนนั้นเนี่ยเออก็มีความจิตตกในเรื่องของการเงินนะนะคะในเรื่องของหนี้สินในเรื่องของภาระนะคะถ้าเป็นแบบนี้นะแต่ว่าพี่น้องวันพุธกลางคืนยังคงมีเครดิตอยู่นะจ๊ะพี่น้องจ๋านะเครดิตในเรื่องของการเงินขอความช่วยเหลือใครในเรื่องของการเงินก็ยังมีคนช่วยเหลือเกื้อหนุนอยู่นะคะฉะนั้นพี่น้องก็ไม่ต้องกังวลละค่ะอย่างนี้นะแล้วก็คิดอะไรในวันพรุ่งนี้ปฏิบัติตามที่วางแผนเอาไว้ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ก็จะสำเร็จทุกเรื่องด้วยไพ่เทพแห่งเวทมนต์นะจ๊ะและก็มีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่ประสานงานทำกิจทำการค้าขายหางานทำหาลูกค้าสำเร็จหมดเลยค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนี่เห็นไหมโชคดีในเรื่องของบริวารนะคะอ่าบริวารคนในครอบครัวนะทำงานร่วมกับครอบครัวนะคะคนรักนี่พี่น้องก็ไม่ต้องกังวลละค่ะนี่ได้รับการช่วยเหลือเกื้อหนุนเป็นอย่างดีค่ะสาพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวัน
สวัสดีบ้าง
สำหรับพฤหัสบดีก็ก่อนหน้านี้อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะเริ่มต้นกิจการใหม่เริ่มงานใหม่นะคะแล้วก็ดีด้วยนะคะอ่าดีด้วยนะพี่น้องวันพฤหัสบดีป้าหมอว่านะดูกี่เที่ยวกี่เที่ยวก็อ่ามันมีแกว่งแกว่งแต่แกว่งไปในทางที่ดีนะในความรู้สึกเนาะแต่จำไม่ผิดนี่นะคะและโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้นะดีมากคิดอะไรเอาไว้และยังไม่ได้ลงมือทำอ่ะพบกับทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภนะคะพี่น้องค่ะนะฉะนั้นคิดแล้ววางแผนแล้วก็เป็นไปได้แล้วก็ลงมือทำเลยนะมีเม็ดเงินเข้ามาด้วยนะคะอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการงานแล้วก็กิจการนะคะพี่น้องและก็พี่น้องวันพฤหัสบดี
พฤหัส
นะคะอ่าโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะเอาล่ะนะความรักความสัมพันธ์ใครมีคนรักมีความรักใหม่หรือเจอคนรักก็ถือว่าดีทั้งหมดคือพี่น้องนะคะและก็มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนี่นะคะถ้ายังไม่ได้ลงมือทำก็อย่ามัวแต่คิดอยู่เขาบอกว่าถ้าสิ่งที่เราคิดวางแผนเอาไว้และยังไม่ได้ทำนะคะมันก็นี่ไงจิตตกแต่ว่าถ้าได้ทำนะโอกาสประสบความสำเร็จนี่สูงรออยู่ข้างหน้าคือพี่น้องวันพฤหัสบดีนะจ๊ะโอเคดีจังค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์วันศุกร์นั้นบอกว่าฝืดเงินนะ
สำหรับพี่น้องบ้างค่ะ
มีความคิดว่าเอ๊ะฝืดเงินนะคะเออแต่ว่าในลักษณะแบบนี้นี่ป้าหมอจะทำนายบอกว่าพี่น้องวันศุกร์นั้นเริ่มที่จะประหยัดอดออมเก็บเงินแบ่งเงินจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสี่กองสี่ส่วนละนะคะแน่แล้วก็หวงแหนนะเพราะว่าตัวเองมีภาระนะที่จะต้องดูแลคนในครอบครัวมีรางถุงรายจ่ายเยอะแยะมากมายนี่นะคะแล้วก็ รู้จักว่าขี้เหนียวขึ้นนั่นเองนะแต่สิ่งที่จะต้องระมัดระวังในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องวันศุกร์ก็คือเรื่องของ เอ่อบริวารนะคะจะสร้างความเดือดร้อนนะคะสักเรื่องสองเรื่องให้กับพี่น้องวันศุกร์นะคะอย่างเช่นเนาะแต่ทำงานร่วมกันก็ เขาอาจจะทิ้งภาระงานให้เรารับผิดชอบในอย่างนี้ได้ด้วยนะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันศุกร์ก็ระมัดระวังเรื่องอย่างว่านะคะและก็มีเกณฑ์ที่จะออกเดินทางลุยๆไปไหนไม่รู้ออกนอกพื้นที่ไปไม่ได้อยู่กับที่นะอาจจะถ้าไปทำงานก็ประสบความสำเร็จไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรแต่เหนื่อยนะคะแต่เหนื่อยนะคะพี่น้องค่ะนะอย่างนี้เหนื่อยก็ดีเหนื่อยแล้วประสบความสำเร็จเหนื่อยแล้วมีงานทำเหนื่อยแล้วมีเงินเข้ามาเหนื่อยเลยค่ะพี่น้องวันศุกร์หน้าอันนี้เลยค่ะอ่ะและมาดูพี่น้องวันน้องวันเสาร์นี่เดทอะจบเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ผ่านมาหรือสุขภาพไม่ค่อยจะดีนะคะแล้วก็ขึ้นไพ่เก้าถ้วยก็คือน่าจะจบก็คือเรื่องการงานละนะกิจการอะนะตัดสินใจว่าจะหยุดชั่วคราวตัดสินใจว่าจะต้องออกจากงานนี้หรือเลิกจ้างได้ด้วยนะสำหรับคนที่ณขณะนี้เป็นแบบนี้อยู่ก็อย่าจิตตก
สำหรับพี่น้องเสาร์นะคะ
นะ เออถ้าเกิดว่าว่างงานก็หางานทำใหม่ หางานทำใหม่นะคะ ยังไม่มีงานทำก็ หาอะไรทำไปก่อนนะคะอยู่บ้านอยู่ช่องนะพี่น้องวันเสาร์นะคะอันนี้แล้วก็ถ้าใครที่ยังทำงานอยู่ ก็ระมัดระวังบริวารเนี่ยนะคะ ขัดแย้งกันนี่ ระบบงานไม่โอเคหรือใครทำงานใหม่นี่ระบบงานไม่โอเคเลยนะและสภาพแวดล้อมในส่วนของ นะคะในบริเวณในที่ทำงานก็ไม่ค่อยจะโอเคนะคะอ่าระบบงานก็ไม่โอเคคือพี่น้องวันเสาร์และระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะด้วยนะอันนี้และก็ไพ่ทักดีนะคะพี่น้องค่ะนะเก้าเหรียญมาอยู่กับพี่น้องวันเสาร์อ่ะเนาะยังไงแล้วเนี่ยพี่น้องวันเสาร์ก็ยังคงมีเม็ดเงินเข้ามาในวันพรุ่งนี้ได้เงินเข้ามานะคะได้เงินเข้ามาแต่ก็ต้องแก้ปัญหาและถ้า ในณขณะนี้พี่น้องวันเสาร์อ่ะ มีความกังวลในเรื่องของการเงินอยู่และขอความช่วยเหลือใครเอาไว้โดยเฉพาะผู้หญิงเขาจะให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันเสาร์เป็นอย่างดีนะจ๊ะนะ อ่าไม่ต้องกังวลละค่ะอันนี้ก็คือเรื่องของจบอะไรจบก็ให้มันจบนะคะพี่น้องค่ะนะให้มันจบไป ให้มันจบไปนะคะและเริ่มต้นใหม่นะคะอย่างเขาเรียกว่าเริ่มต้นใหม่อย่างดีและก้าวหน้าอ้าวว่าอย่างนั้นคิดบวกๆนะคะโอเคค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องนะคะทั้งแปดวันเกิดนะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงและก็เฮงๆมีโชคมีลาภเข้ามาค่ะ สวัสดีค่ะ